ในการติดตั้งระบบรดน้ำให้สะดวกและมีประสิทธิภาพนั้น ควรที่จะต้องรู้วิธีการเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการใช้งาน วันนี้เราจะมาแนะนำชุดวาล์วสวมเร็ว ที่จะช่วยให้การรดน้ำสะดวกมากยิ่งขึ้นไปเริ่มกันเลยครับ ชุดวาล์วสวมเร็วจะมีวาล์วในตัวใช้งานคู่กับก้านสวมเร็วสำหรับต่อหัวสปริงเกอร์หรือต่อสายยางรดน้ำต้นไม้ น้ำจะเปิดเมื่อกดก้านสวมเร็วลงไป และจะปิดทันทีที่ถอดก้านสวมเร็วออกเพื่อสะดวกในการเปลี่ยนย้ายตำแหน่งครับ ชุดวาล์วสวมเร็วมีหลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดให้เลือกใช้ดังนี้ Quick Valve Pro Quick Valve Blast Quick Valve และ Blast Pro Quick Valve มาเริ่มกันที่ Quick Valve เป็นชุดวาล์วสวมเร็ว พี พี เกลียวนอกประกอบด้วย คิว วี วาล์วสวมเร็วคู่กับ วี เค ก้านสวมเร็ว Pro Quick Valve เป็นชุดวาล์วสวมเร็ว พี พี เกลียวในประกอบด้วย Pro คิว วี วาล์วสวมเร็วคู่กับ Pro วี เค ก้านสวมเร็ว Blast Quick Valve เป็นชุดวาล์วสวมเร็วทองเหลืองเกลียวในประกอบไปด้วย คิว วี บี วาล์วสวมเร็วทองเหลืองคู่กับ วี เค บี ก้านสวมเร็วทองเหลือง Pro Blast Quick Valve เป็นชุดวาล์วสวมเร็วทองเหลืองเกลียวนอกประกอบด้วย Pro คิว วี บี วาล์วสวมเร็วทองเหลืองคู่กับ Pro วี เค บี ก้านสวมเร็วทองเหลืองครับ วิธีการใช้งานชุดวาล์วสวมเร็วในทุกๆรุ่นจะใช้วิธีเดียวกันครับในแต่ละรุ่นจะไม่สามารถสลับคู่ใช้งานกันได้จะต้องใช้คู่ของใครของมันเท่านั้นในที่นี้จะยกตัวอย่างรุ่น Quick Valve ให้ต่อ คิว วี วาล์วสวมเร็วเข้ากับข้อต่อเกลียวในที่ท่อน้ำ เปิดฝาครอบของตัว คิว วี แล้วนำ วี เค ก้านสวมเร็วสวมเข้าไปโดยกดตรงก้านแล้วสวมเข้าไปให้สุดน้ำก็จะไหลออกมาครับ หากต้องการที่จะปิดน้ำเพียงแค่กดตรงก้านแล้วถอดก้านสวมเร็วออกน้ำก็จะปิดทันที ปิดฝาครอบให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้ามาอุดตันหรือสัตว์เข้าไปทำรัง ส่วน วี เค ก้านสวมเร็วที่เป็นเกลียวนอกสามารถต่อเข้ากับข้อต่อที่เป็นเกลียวในได้ครับเช่นต่อเข้ากับชุดสปริงเกอร์หรือต่อเข้ากับชุดข้อต่อสวมเร็วเพื่อใช้ต่อสายยางก็ได้ครับ อุปกรณ์เสริม เอส อี ข้อต่อหมุนรอบตัวทองเหลืองใช้งานคู่กับก้านสวมเร็วเกลียวนอกสามารถต่อเข้ากับสายยางรดน้ำหมุนได้รอบทิศทางตามที่เราต้องการจะรดน้ำเลยครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code สอบถามมาได้ที่ ไลน์ at superproduct ในวิดีโอหน้าเราจะมาแนะนำวิดีโออะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกด Subscribe และติดตามได้ที่ Facebook Super Products กันด้วยนะครับ